ฝีมือการค้ากรรมศาสตร์ของกุลสตรีไทยที่เยี่ยมยอดในอดีตนั้น ประกอบด้วยทักษะ 4 ประการคือ การปอกมะปรางริ้ว ละเลงขนมเบื้อง ปั้นขนมจีบไทย และจีบพลูยาว ในกาพย์เห่เรือพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ตอนเหชมผลไม้ บรรยายการสลักมะปรางริ้วไว้อย่างงดงาม
หมากปรางนางปอกแล้วใส่โถแก้วแพรวพรายแสง ยามชื่นรื่นโรยแรงปรางอิ่มอาบสาบนาสาง
นักวิทยาศาสตร์จึงพยายามศึกษาวิจัย เพื่อยืดอายุมะปรางที่ริ้วแล้ว ให้มีช่วงเวลาเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น
จากที่ผมสังเกตนะครับความผิดปกติของผลมะปรางเมื่อผ่านการปอกเปลือกนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมี2อย่างก็คือ 1เกิดสีน้ำตาลอันที่2ก็คือมันเกิดการเสื่อมสภาพมันเกิดการช้ำเพราะว่ามีการเฉือนผิวลงไปผมก็เลยเลือกใช้ สารสกัดธรรมชาติ3ตัวก็ได้แก่น้ำผึ้ง น้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำสับปะรดนะครับซึ่งมีงานวิจัยบอกว่าสาร3ตัวนี้นะครับสามารถยับยั้งการเกิดสีน้ำตาลในผักผลไม้ได้โดยที่ทรีทเมนต์มะปรางก่อนโดยการแช่ลงไปในสารละลายแคลเซียมคลอไรด์และมันจะทำให้ตัวผิวมะปรางนะครับคงทนแล้วก็ลายจะชัดขึ้นแล้วเราก็มาผ่านกระบวนการริ้วโดยช่างริ้วซึ่งผมพัฒนาเทคนิคเพิ่มไปอีกนิดนึงก็คือการใช้ edible coating ก็คือมีการเคลือบผิวเพื่อให้สารพวกนี้นะครับเคลือบติดผิวแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำหนักในระหว่างกระบวนการเก็บพบว่าให้ผลที่เป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่งก็คือสีน้ำตาลเกิดน้อยลงนะครับแล้วก็ความแน่นเนื้อของมะปรางเนี่ยยังคงเดิม
การยืดอายุการเก็บรักษามะปรางริ้วได้สำเร็จ จะช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมทางอาหารชุดนี้ไว้ และสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจได้ค่ะ ติดตามเรื่องราวสนุกๆมีสาระ จากการตีความวรรณคดีไทยในบริบทร่วมสมัย ด้วยหนังสือชุด นามานุกรมวรรณคดีไทย กับรายการมหัศจรรย์วรรณคดีไทย